แหมไม่ธรรมดานะครับ
ตั้งสองร้อยห้าสิบ
อืม
เลย
อย่างน้อยก็อันนี้ก็ยัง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 ราคาแพงกว่านิดนิดหน่อยหน่อยอันนี้สามร้อยห้าสิบเองอ๋อไอ้ไอ้เนี้ยก็เห็นอยู่ จริงๆฮานาบิเรามีสองตัวนะ แต่เราขายให้เพื่อนไปแล้วตัวหนึ่งใบมีดของท็อปเป็นไงวะพอมันเป็นอย่างเงี้ย
มันไม่มีที่เกี่ยวอ่ะไม่รู้เอาออกไง
ใบมีดท็อปเป็นไงโอ้ย
เป็นไงอ่ะ
เยสใบมีดแบบอันนี้ด้วยเว้ยทำโค้งเขาก็มันเป็นจริงๆมีอีกตัวหนึ่งแต่นั้นขายเพื่อนไปแล้วใบมีดมันจะเป็นแบบยังไงอะมันจะไม่หักเงี้ยมันจะเป็นเหมือนเคยเห็นเล็บเล็บเล็บเหยี่ยวปะ
เออ
เอองั้นแหละของท็อปมันเหมือนพวกฟันฉลามอ่ะเออ
สองอันห้าร้อยกว่าบาทโอ้โหตึบเลยเอ้ยไม่ห้าร้อยบาทห้าร้อยเป๊ะๆเลยอ่ะ
แน่นอน เดี๋ยวเราจะไปซื้อเพิ่มมาอีก <coughs> ไหนไหนท็อปควงนี่
อุ๊ยเฮียใครโทรมาเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเอาแบบไหนอะมันมีอย่างนี้เออสองมือเอาท่าไหนก่อนสองมือสองมือหรือสปาย
แล้วแต่เลย
เอาสองมือก่อนแล้วกันสองมือง่ายดิ
เอ้ยเอาเอาสปายดีกว่า
เพราะสองมืออ่ะมันมันดูเหมือนง่ายนะเว้ยท็อตแค่ควงไงใช่ไหมเนี่ยพอพอเนี่ยลงปุ๊บปั๊บเนี่ยก็สะบัดอันนี้ลงแล้วก็เอามือเนี่ยที่จับตรงนี้ก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็สะบัดขึ้นปั๊บรับอันนี้แล้วก็เปลี่ยนมาอย่างนี้แล้วก็สะบัดขึ้นอย่างนี้รับแต่ข้อเสียของท่าเนี้ยคือด้านคมอ่ะถ้าเกิดใครยังไม่เซียนพอเนี่ยจะจะระวังด้านคมให้ดีเพราะมันจะจิ้มนิ้วจึ๊กๆได้
เอ้ยโจ้ใช้อะไรไขวะ
น็อตไขโทรศัพท์
อ๋อมันเป็นกี่แฉกวะเนี่ยหนึ่งสองสามมันห้าแฉกอะหกแฉก
แฉกมันเยอะมัน
เออ
ตรงไซส์ตรงตูดกับตรงหัวมันไม่เหมือนกันด้วยนะ
เออทำไมโดนตรวจเป็นไงวะ
ตรงตูดมันคนละไซส์ไงมันเป็นน็อตตัวเล็กส่วนตรงหัวมันจะเป็นน็อตตัวใหญ่เอาสปายใช่ป่ะถ้าสปายอ่ะต้องหันด้านคมอ่ะเข้าตัวก็คือเข้าหันด้านคมอ่ะเข้านิ้วนะเว้ยท็อตเนี่ยเนี่ยด้านคม
แป๊บนึง อืมแม่งยาก
อ่ะ รู้สึกน่าจะได้นะเห็นคนมันก็ใช้กันอยู่
โคตรเฟี้ยว
กลุ่มนักควงควงมีด
โคตรเฟี้ยว
อ่าอ่าเฟียวได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำดู ว่า โอเค
อ่าว่าแล้ว
ทำไมมันเปิดกล้องได้เยอะแล้ววะ
มันเปิดกล้องได้ทุกคนเลย
ใช่ โอ้โคตรคิดถึงอะเสียงเนี้ยไอ้ฟง
<laughs> มันไม่ต้องใช้ของแท้แล้วเหรอไม่ต้องเสียตังค์แล้วเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยเค
ระวังนะเว้ยหมาป่าหมาป่าอยู่ที่
เปิดกล้องโอ้เปิด
ซี พี ยู หมาป่าอยู่ ซี พี ยู ระวังนะเว้ยกูยังมีคลิปอยู่
คลิปเหี้ยอะไรวะ
หมาป่าอยู่ที่ ซี พี ยู แล้วก็เห็นหน้า
กล้องไอ้ฟอง
<laughs> เราจากใครวะเราลืม
ไอ้เกิดไง เปิดกล้อง
ตากล้องเลยฟองเร็ว
พวกมึงทำอะไรกันอยู่นะกูนั่งดูมาสักพักเลย ไม่ตก
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด
แค่นักเลยสัส
ใช่
เร็วๆเปิดกล้อง
เปิดกล้องแล้ว
ขี้เกียจเก็บ
เฮ้ยคิดถึงเร็วเปิดหน่อย
หยิบเลยหยิบเลย
กูเอาหน้าให้ดูกูคิดถึงเร็ว
<laughs>
หน้านี่น่าจะเห็นในแนวกูเลยมั้ง
เย่
อืม
เดี๋ยวเปิดกล้อง
เดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูเปิดประตูเสียงเดี๋ยวกูเปิดเสียงประตูรถรถแลมโบให้ฟังเลยนะเว้ย
อืมกูนี่ต้องการมากเลย
ดี
ขอเป็นเงินสิบล้านได้ไหมโอ้
โห
<laughs> เสียงแม่งเหมือนเสียงสัญญาณการขโมยไหมไอ้เหี้ยไอ้
เจเจไม่ได้เอาเอาเดี๋ยวกูหาของเล่นกูมั่ง
<laughs> เร็วโฟงเปิดกล้อง
มันเป็นที่อะไรกับเปิดกล้องวะ
เร็วเปิดกล้องเร็ว
ไว้ดึกๆได้ไหมคนอยู่เต็มบ้านนะเจ๊
อ๋อ อันนี้อยู่กันกี่ทุ่มเนี่ย นานๆทีจะได้คุยกันอยู่กันกี่ทุ่มถามหน่อย
มึงเปิดกล้อง
อันนี้อยู่กันกี่ทุ่มอ่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่เรื่อย
เออดีสัตว์อยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยไอ้ฟองอ่ะ
ก็อยู่เรื่อย
เออดีเยี่ยมไปเลย
ๆเปิดกล้อง
เร็วเปิดกล้องเดี๋ยว <laughs> ฟองออกดึกดึก ดึกดึกๆนี่ประมาณเท่าไหร่วะ
ๆไอ้ทอดเปามันดราม่า
ว่า เปาไหน
ที่มึงแซวกูเมื่อวานไง
อ๋อเปาแฟนมึงเหรอ
หน้าเตะที่สุดเลย